โหมาอีกแล้ว เขานัดกันมาหรือยังไงวะ
เอา ไหน
ไดโนเสาร์
<laughs>
เนาะ
ออกนอกเครส คือมองไม่เห็นลูกบอลเลยเลยอ่ะ
น้องน้องว่าฝั่งนี้หน่อยไหม หรือว่าอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นแหละ
ฝั่งนู้นตลกอ่ะ
ไดโนเสาร์หมาเทเลทับบี้ ก็โหดเกิน เออ ตีไป เออ ดี
เฟมาทีมพี่หน่อย
ดังป้อง มันตลกดี <laughs> คือมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ฮ่าฮ่า บาบาบีเจ็ดเจ็ดแปดแปด ว้าว M O W W เข็มให้หน่อย กูเข็มไม่ทัน ก็กูจะเข็มให้แต่กูเข็มไม่ทัน อะไรปะ
ยังใจเย็นยังไม่มีใครว่าอะไรเลย
เฮ้ย ชิป เอา ฮะ
อุ้ยเซตเพื่อจะชนะวะนะ โอ้ยทำไมไม่รับกันเลย
แปดต่อเจ็ด ทศ สดิยม โมง
โอ้ไม่คิดจะรับกันเลยเหรอทีมพี่อะ
คือไม่รู้เหมือนกันแต่ หมาอย่าเพิ่งออกไปตลกดี ได้สโปกได้โชคดีหนึ่งสปิน
โอ้โห
บาบาบิ
เฮ้ย
ฟอส
เดินทำไม
ไม่รู้ มีพัดเท้าอ่ะ อย่างน้อย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ กากบาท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  คือฝั่งนี้มีแต่มีมฝั่งนู้นมีแต่ มีแต่คนธรรมดา